ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามทางด้านของตำรวจบุรีรัมย์กันหน่อยนะครับซึ่งก็มีการทลายเครือข่ายจำนวน สี่ เครือข่ายนะครับที่มีการลักลอบค้ายาเสพติดโดยเฉพาะเป็นยาบ้านะครับมากถึงกว่า สองแสน เม็ดมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือขบวนการดังกล่าวก็จะมีการนำเอายาเสพติดเนี่ยมาส่งก่อนวันพระด้วยเพราะว่าเป็นการลักลอบขนยาเสพติดไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่าประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวเนี่ยจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายในวันพระนั่นเองครับ
ครับ อืม อืม
เนี่ยฮะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวนี้กันหน่อยทางด้านของพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมแก๊งค้ายาเสพติดรายสำคัญ สี่ เครือข่ายนะครับมีผู้ต้องหา สี่ คดีรวม แปด คน แล้วก็มีของกลางเป็นยาบ้าล็อตใหญ่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เม็ดเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังมียาไอซ์ เก้าร้อยห้าสิบเก้า กรัมที่หอประชุมชัยจินดาตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้บูรณาการกำลังจับกุมเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับโดยร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาสองรายพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เม็ดจับกุมในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จากนั้นก็มีการขยายผลจนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาในเครือข่ายที่สองเมื่อวันที่ แปด กันยายนนะครับร่วมกันจับกุม สาม ผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าอีก หนึ่งแสน เม็ดตอนแรกเนี่ยพันกว่าเม็ดเกือบ สองพันเม็ดแล้วก็ขยายผลมาเจออีกแสนเม็ดแสนเม็ดเนี่ยจับกุมในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ต่อเนื่องอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยนะครับได้มีการเขาเรียกว่ายัดยาบ้าลงในเบาะของรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้นั่นเองครับ
อืม ครับ
จากนั้นได้มีการขยายผลจับกุมเครือข่ายที่สามได้เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับร่วมกันจับกุมสองผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางยาบ้าอีกจำนวน แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เม็ดยาไอซ์นะครับ เก้าร้อยห้าสิบเก้า กรัมจับกุมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และจากนั้นก็มีการขยายผลจับกุมเครือข่ายที่สี่เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือไล่มาเลยนะครับ หก เจ็ด แล้วก็ แปด กันยายนนะครับเครือข่ายที่สี่เนี่ยร่วมกันจับกุมนายวัยอายุ
ครับ
สามสิบห้า ปีพร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าอีก สองหมื่น เม็ดจับกุมในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับเนี่ยฮะของกลางยาบ้ารวมทั้งหมดก็ สองแสนหนึ่งหมื่น เม็ดแล้วก็มียาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งนั่นก็คือ เก้า ร้อยห้าสิบเก้า กรัม มีเป็นมัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านกล่าวนะครับว่าการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องโดยจะมีการขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐหลายฝ่ายเพราะว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็มีข้อมูลต่างกันซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ชุดจับกุมทั้งหมดได้มีข้อมูลว่าจะมีการนำยาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวห่วงวันที่
ครับ
หกถึงแปด กันยายนนะครับก็เลยมีการวางกำลังตามข้อมูลที่ได้รับมียาบ้าล็อต หนึ่งแสน เม็ดเป็นยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือลาว
ครับ
แล้วก็จะนำมาส่งที่อำเภอสตึกบุรีรัมย์ก็มีการวางกำลังไว้ในวันที่ เจ็ด กันยายนเนื่องจากว่าวันที่ แปด กันยายนเนี่ยตรงกับวันพระอย่างที่บอกนะครับพอตรงกับวันพระเขาไม่นิยมส่งกันก็เลยส่งก่อนวันพระหนึ่งวันก็คือเป็นวันที่
อืม
เจ็ด ประมาณนั้นเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีในวันพระนะครับแล้วก็ยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดถูกนำส่งในคืนวันที่ เจ็ด กันยายนก่อนวันพระหนึ่งวันโดยยาถูกพักไว้ที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็บรรดานักค้ายาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ไปรับมาแล้วก็ถูกจับกุมได้ในพื้นที่อำเภอสตึกของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ
ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นของกลางชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเลยทีเดียวโดยเฉพาะตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีการสนธิกำลังจากหลายฝ่ายคือหลายคดีนะครับอย่างที่บอกสี่คดีมีผู้ต้องหารวมแปดคนต่างกรรมต่างวาระในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ
ครับก็เป็นการ จับกุมนะครับรายใหญ่นะครับซึ่ง สามารถจับกุมยาบ้าได้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เม็ดนะครับแล้วยาไอซ์ซึ่งค่อนข้างมากนะครับเราในส่วนของบุรีรัมย์เราไม่เคยจับยาไอซ์ได้ปริมาณมากขนาดนี้นะครับก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าปัญหายาเสพติดเนี่ย มันก็แพร่ระบาดกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับร่วมกับทางฝ่ายปกครองทางทหารนะครับและทางตชดนะครับก็ได้ร่วมมือกันสามารถจับกุมได้นะครับปีนี้เนี่ย ผลการจับกุมในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีผลการปฏิบัติที่นะครับเป็นระดับต้นๆนะครับของภาคสามนะครับได้ของกลางและสามารถทำลายเครือข่ายและยึดทรัพย์นะครับทุกมิติของผลการปฏิบัติเนี่ย ทางตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยเรา ได้มอบนะครับกรอบการทำงานนะครับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถบรรลุเป้านะครับโดยท่านรองก้องชาตินะครับพันตำรวจเอกก้องชาติเลี้ยงสมทรัพย์เนี่ยซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย ก็ได้ลงไปดูนะครับแล้วก็ได้ พาชุดชปปสเนี่ยทำการจับกุมได้เป็นจำนวนมากซึ่งของกลางดังกล่าวเนี่ยก็เป็น มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งผ่านมาในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ ก็คงต้องฝากทางพ่อแม่พี่น้องนะครับหากมีเบาะแสอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้แจ้งมาทางเจ้าตำรวจนะครับ เพราะไม่งั้นปัญหายาเสพติดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ หมดไปนะครับในจากจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้
<laughs>